สวัสดีค่ะ คลิปวันนี้แอนมาชวนเพื่อนๆทำพาสต้าจานโปรดของแอนเองนะคะ แอนชอบกินคาโบนาร่ามากค่ะ แต่วันนี้ไม่มีเส้นสปาเกตตี้นะคะ มีเส้นพาสต้าเกลียวแบบนี้แอนก็เลยจะ มาทำให้เพื่อนๆดูด้วยเลยเนาะ เพราะมันง่ายมากๆนะคะ ส่วนผสมก็นิดเดียวมีแค่นี้เองค่ะ เดี๋ยวปริมาณแอนจะพิมพ์ไว้ให้ล่างคลิปจริงๆเนี่ยใส่ตามชอบได้เลยนะคะ ก่อนอื่นก็คือต้มเส้นก่อนเนาะ ใส่น้ำในหม้อเยอะๆเลยค่ะ แล้วก็ใส่เกลือรอจนน้ำเดือด แล้วก็ใส่เส้นพาสต้าไป เส้นพาสต้าเวลาต้มเนี่ยคือแล้วแต่ยี่ห้อนะคะ แล้วก็แล้วแต่ประเภทเส้นจะเขียนไว้ข้างกล่องข้างถุงอยู่แล้ว เพื่อนๆดูเอานะคะ ระหว่างที่รอก็มาหั่นเบคอนกันค่ะ ของแอนเส้นอันนี้ต้ม 6 นาทีค่ะ เพื่อนๆก็จับเวลาไว้เรียบร้อยนะคะ คาโบนาร่าจริงๆเนี่ยคือจะไม่มีครีมนะคะ เพื่อนๆไม่ได้ใส่ครีมนะคะ ถ้าไปถามคนอิตาลีจริงๆเขาจะบอกว่าไม่ได้ใส่ครีมนะคะ คือทำเหมือนที่แอนทำนี่แหละ แต่ว่าเบคอนอาจจะเป็นคนละตัวกัน ก็คือจะผัดเบคอนก่อนเนาะ ทีนี้เนี่ย แอนจะบอกว่าคือส่วนใหญ่อะเขาจะใช้แต่ไข่แดงกัน แต่แอนอะจะใช้ ไข่ทั้งฟองนะคะ ถ้าเพื่อนๆถนัดที่จะใช้ไข่แดงอย่างเดียวก็ได้ แต่แอนชอบใช้ไข่ทั้งฟอง อันนี้เบคอนน้ำมันเยอะมาก แอนก็จะเทน้ำมันออกนะคะ เบคอนได้ที่แล้ว เทน้ำมันออกให้เหลือประมาณนี้นะคะ แล้วก็ปิดไฟพักไว้ก่อนค่ะ รอเส้นสุก ระหว่างที่รอเส้นนี่ค่ะ ที่จะทำให้สปาเกตตี้หรือว่าพาสต้าของเราเส้นต่างๆเป็นคาโบนาร่ามีแค่นี้นะคะ ก็คือพาเมซานกับ ไข่ไก่ค่ะ แต่ว่าวันนี้แอนมีพาเมซานเป็นแบบผงนะ ถ้าเพื่อนๆมีแบบ ที่เป็นขูดๆอะค่ะ แบบนั้นก็ได้ แบบนั้นก็อร่อยค่ะ นี่ค่ะ แค่ตีเข้ากัน วันนี้ไข่แอนฟองเล็กไปนิดนึง ปกติแอนอะใช้ไข่เบอร์1นะคะ ไข่เบอร์1 1ฟอง แล้วก็กับพาเมซานผสมกัน แต่วันนี้ไข่ของแอนอะเป็นเบอร์3ค่ะ ไม่เป็นไร เสียดายก็ไม่อยากใช้2ฟองก็ใช้ฟองเดียวเหมือนเดิม เนี่ยค่ะ ถ้าใช้ไข่แดงนะคะ ก็ใช้ไข่แดง2ฟอง แต่แอนเสียดายไข่ขาว แอนก็ใช้ทั้งฟองแบบนี้ ทีนี้พอ เส้นใกล้จะสุกนะคะ ก็เปิดแก๊สกระทะเบคอนของเราอีกรอบให้ร้อนนะคะ แล้วก็ตักเส้นมาใส่เลยค่ะ ตักเส้นมาใส่เสร็จปุ๊บก็จะผัดให้ทั่วๆแบบนี้ค่ะ ผัดให้ทั่วๆเลยนะคะ พอผัดทั่วดีแล้ว ปิดไฟค่ะ อย่าลืมนะคะ ปิดไฟก่อนที่จะใส่ส่วนผสมพาร์เมซานกับ ชีสของเราลงไปนะคะ ปิดไฟก่อน ไม่งั้นอะไข่มันจะไม่เป็นครีมมี่อะค่ะ มันจะเป็นเหมือนไข่กวนนะคะเพื่อนๆ อันนี้มัน แล้วสูตรนี้คืออร่อยมากนะคะ อยากให้เพื่อนๆที่ชอบคาโบนาร่าลองทำกินกัน แล้วก็ ตรงนี้แอนก็จะปรุงแค่พริกไทยดำนิดหน่อย ชิมดูก่อนนะ ถ้าอยากจะเติมเกลือก็ได้ แต่ของแอนนะไม่ต้องเติมแล้ว เพราะว่าพอดีแล้วเดี๋ยวพอเวลาที่จะกินนะคะ แอนก็จะโรยพาร์เมซานเพิ่มอีกนิดนึง เพราะว่าในพาร์เมซานก็เค็มแล้ว เบคอนก็เค็มแล้วเนาะ เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ ง่ายมาก อันนี้แหละมื้อเที่ยงของแอนวันนี้ ว่าจะทำมาฝากเพื่อนๆหลายรอบแล้วค่ะ แต่ว่าทุกทีก็รีบๆทำเนาะหิว อันนี้เป็นจานหนึ่งที่แอนสอนในคอร์สทำอาหารไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วด้วยนะคะ นักเรียนชอบมาก เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้แอนไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ